ครับผมสวัสดีครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนครับผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องมา ตามล่าเฉลยสายป่าสายดงครับ ผู้ละมีแต่ดงทั้งหลังพี่น้อง เขาดงครับมื้อนี้แต่ว่าก็มีโน่นดินเพิ่น กองไว้ครับอยู่ในดง พาพี่น้องเอาบักอ่างออกมา มื้อนี้มานำเบิ่งครับ ว่าเฉลยเสียงดีเพิ่นว่าซั่นอยู่ในดงนี่ว่าซั่นบ่าวไก่ก็เลยพาบักอ่างออกมานำมาถารอรุ่นถาติดตามชมเบิ่งคำว่าบักอ่างมันสิจับเฉลยได้บ่มันสิเอื้อนเฉลยลงมาได้บ่ บ่าวไก่ก็ปักขึ้นได้แล้วครับปักแบบเอาจริงแน่ครับพี่น้อง ปักเป็นแถวกะว่าให้เพิ่น ลงมาแถวนี้จังซั่นนะครับลงมาไต่ลงมาไต่ลงมาให้เพิ่นเข้ามาจังซี่ครับให้เพิ่นสิย่างช่องนี้นะครับพี่น้องให้เพิ่นย่างสู่กันไปช่องนี้ ให้เพิ่นเข้าไปช่องนี้ว่าซั่นความหมายของบ่าวไก่ แต่ว่าก็สิเป็นตามความคิดบ่าวไก่บ่เท่านั้นล่ะ คันบ่ซั่นก็ให้เพิ่นมาจับโน่นนี้ก็จังสิลงมาจังซี่ความหมายของบ่าวไก่เพิ่นก็จับโน่นนี่ก็จังสิลงมาใส่กันนะครับเป็นสลับฟันปลาครับพี่น้องบ่าวไก่ใส่สลับฟันปลา สูตรเซียนทะครับสูตรเซียนทะเซียนระดับแข่งขันต่อเอารางวัลกันนะครับ บ่าวไก่ใส่สูตรเพิ่น เพิ่นก็แนะนำมาบ่าวไก่ก็เฮ็ดนำเพิ่นก็ได้ผลเด้ครับพี่น้องเอามารอเบิ่งครับว่ามื้อนี้มันสิได้ผล คือเพิ่นว่าบ่คือสูตรเพิ่นนี่บ่วงกับบ่วงของเพิ่นครับบ่วงของเซียนทะจัดให้นะครับผู้ใดต้องการติดต่อกับเซียนทะใดนะครับ เดี๋ยวติดต่อมาทางบ่าวไก่ก็ได้เด้อครับ นี่บักอ่างตุ่มระเบิดครับสายาของเพิ่น บักอึ่งอ่างครับอึ่งอ่างตุ่มระเบิด อ่ะมาถ่ารอถ่าติดตามชมเบิ่งเด้อครับบ่าวไก่ก็สิดีแถวๆนี้ละครับใกล้ๆน้ำมือนี่ละเขาป่าเขาดงหัวซุบอยู่น้ำมือนี่ละครับ ว่าให้เพิ่นมา ออกมาบ่มันแดดครับ มันแดดว่าเพิ่นสิออกมาสู่กันบ่มาอันนี้ กันบ่ บักอ่างสิเอื้อนมาได้บ่คารมสิดีบ่ อ่ะถ่ารอลุ้นถ่ารอติดตามเบิ่งเด้อครับเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำให้บักอ่างนำเด้อครับ ถ่ารอลุ้นกันครับผม ถึกแล้วครับพี่น้องถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วตัวนึงครับถึกแล้วโอ้ยลงมาสองตัวครับพี่น้องลงมาสองตัว โอ้ยถึกตัวนึงถาบักดุนนึงพี่น้อง ไปเบิ้งครับไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้ง ถึกแล้วครับถึกแล้ว เป็นนกเสียงใหญ่ปะจัก มาไว้อยู่ครับ ใส่ละใส่ละ โอ้คุณคุณคุณพี่น้องครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยผม เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย นั่นนั่นได้กำขาแล้วครับเจ้าอ่างจัดให้อีกแล้วครับ บักอ่างจัดให้อีกแล้วครับอ่างจัดให้อีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ยงาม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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นลงอย่าดิ้นอย่าดิ้น อ้าวถึกนิ้วครับพี่น้องถึกนิ้ว ถึกนิ้วครับถึกนิ้ว เจ้าอ่างจัดให้แล้วครับเจ้าอ่างจัดให้แล้วนกขาวครับโอ้ยตัวแม่ลงมาครับพี่น้องผม ตัวแม่ลงมามายืนอยู่โน่นพี่ครับ มันเห็นตัวผู้ถือมันบ่เลยเข้ามาอันเขามันบ่เข้ามาไก่ครับพี่น้อง เอาอ่างเอา เอานี่นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่างเอาไหม เอาไหมเอาไหมนี่นี่นี่ เอาลูกเอา อ่างเห็นตัวแม่ดินใส่เลยครับพี่น้องอยากสมหลาย เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม เอาไหม นั่น อ่างบ่อยากเอานกครับแต่ว่าสูดีอยู่ โอ้นกข้ามปีกก็มีเดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อนพี่น้อง ลบนี่ก่อนครับสามเสียนนี่ออกเลยพี่น้องครับ โอ้ยเนี่ย ลบออกเลยครับลบออกเลย นี่ครับลบออกเลยครับลบออกเลยสามเสียนที่เสียนนิ้วนี่ โอ้นก ขาสวยๆครับ ได้เฉลยหนึ่งตัว สวยๆครับ เฉลยหน้าตาหล่อๆหนึ่งตัว อ้าวมันๆล่ะพี่น้องโอ้นก แกอายุแน่แล้วครับ เขานี่ครับพี่น้องเห็นปะนี่ ถึกนี่ครับ บ่วงเสียนทะครับเสียนทะจัดให้ อ้าวมันๆครับหนึ่งแต้มวันนี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจบ่าวไก่ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับผมเจ้าอ่างจัดให้อีกแล้วครับหนึ่งแต้ม